ต้นสนจีนเป็นที่รู้จักในฐานะฟอสซิลที่มีชีวิตของบรรดาโลกพืชพรรณ เป็นพันธุ์ไม้ที่มีเฉพาะในประเทศจีน และเป็นพืชป่าจำนวนน้อยมาก ภายใต้การคุ้มครองระดับ A ของชาติ ในบัญชีแดงของพันธุ์พืชที่ใกล้สูญพันธุ์ของสหพันธ์อนุรักษ์ธรรมชาติแห่งโลก หรือ World Conservative Union ต้นสนจีนถูกประเมินเป็นระดับที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมา นักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์การป่าไม้ของฝูเจี้ยน ได้ทำการสำรวจทรัพยากรต้นสนจีนในทั่วทั้งมณฑลเมื่อไม่กี่วันก่อน โดยพวกเขาได้พบกลุ่มต้นสนจีนในหมู่บ้านกันซั่ว ตำบลซีหลัน อำเภอหลัวหยวน ของเมืองฝูโจว และยืนยันว่าเป็นกลุ่มต้นสนจีนธรรมชาติที่มีเนื้อที่ใหญ่ที่สุดของจีนในปัจจุบัน ซึ่งรวมถึงต้นสนจีน 76 ต้น และต้นกล้าอีกจำนวนหนึ่ง เทศบาลในท้องถิ่นก็ตกลงกันว่าจะสร้างเขตอนุรักษ์ธรรมชาติป่าต้นสนจีน เพื่อเสริมความเข้มข้นในการบริหาร